ลองนึกภาพตามนะครับ เมืองหาดใหญ่ทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำ บางที่เนี่ยน้ำสูงถึง สองถึงสาม เมตรเลย ไฟฟ้าก็ดับ การสื่อสารก็ใช้ไม่ได้ ท่ามกลางสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย ทีมกู้ภัยอาสาสมัครก็คือความหวังเดียวของคนเลย แต่แล้วมันก็มีรายงานที่น่าตกใจออกมา คือมีทีมกู้ภัยที่พายเรือเข้าไปช่วย ดันถูกยิงไล่หลัง บางทีมก็ถูกดักตีเรือ ถูกขว้างของใส่จนต้องถอนกำลังออกมาเลยครับ
ซึ่งมันเป็นภาพที่ขัดแย้งกันมากเลยนะคะ ระหว่างภาพของคนที่เข้าไปช่วย กับภาพของคนที่กำลังเดือดร้อน แต่กลับลุกขึ้นมาเอ่อต่อต้านความช่วยเหลือนั้นซะเอง แล้วจุดศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันติดปากว่า เขต 8 หาดใหญ่ พอข่าวออกไปคำถามแรกที่ทุกคนสงสัยเหมือนกันหมดเลยก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมคนที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่ถึงไปทำร้ายคนที่เข้าไปช่วยล่ะ
คำถามนั้นมันก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครับว่า แล้วเขต แปด หาดใหญ่เนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่ทำไมชื่อนี้ถึงกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของพื้นที่น้ำท่วมรุนแรงไปได้ แล้วความตึงเครียดที่มันประทุขึ้นมาวันนั้น มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันกำลังสะท้อนปัญหารอยร้าวอะไรที่มันลึกกว่านั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังชื่อนี้กันครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเพื่อทำความเข้าใจวิกฤตครั้งนั้นให้รอบด้านที่สุด ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเขต แปด คือที่ไหน ผมว่าเราต้องเข้าใจบรรยากาศของวันนั้นให้ดีก่อน นี่มันไม่ใช่น้ำท่วมแบบปกตินะครับ แต่มันเป็นวิกฤตที่ทำให้ทั้งเมืองแทบจะเป็นอัมพาตไปเลย การจะเข้าไปในพื้นที่นี่คือยากมาก น้ำก็เชี่ยว ถนนก็มองไม่เห็นแล้ว ทีมกู้ภัยเองก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา
ใช่เลยค่ะ แล้วในภาวะแบบนั้นล่ะค่ะที่ความตึงเครียดมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ข้อมูลจากในพื้นที่ก็บอกชัดเจนเลยว่า มันไม่ใช่การกระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆ แต่มันมีความรุนแรงหลายระดับมาก ตั้งแต่ตะโกนด่าทอด้วยความไม่พอใจ ไปจนถึงการขว้างปาขวดน้ำเศษไม้ใส่เรือ แล้วที่อันตรายที่สุดก็คือ มีการใช้ปืนยิงขู่ไม่ให้เรือเข้าไปใกล้ จนบางทีต้องตัดสินใจถอนกำลังออกมาเลย เพราะมันไม่ปลอดภัยกับตัวเจ้าหน้าที่แล้ว
โห พอได้ยินแบบนี้แล้วมันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะครับว่า อะไรที่มันผลักดันให้คนเราไปถึงจุดนั้นได้ จุดที่มองว่าคนที่มาช่วยกลายเป็นศัตรูไปซะอย่างนั้น
ถ้าเรามองจากข้างนอกนะคะ อาจจะตัดสินได้ง่าย ๆ ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเราลองไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา จะเห็นเลยว่ามันมีปัจจัยกดดันที่มันมหาศาลมาก ลองนึกภาพตามนะคะว่าเราติดอยู่ในบ้านชั้นสองมาหลายวันแล้ว ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้มาสองสามวัน อาหารก็เริ่มจะหมด น้ำดื่มสะอาดก็ไม่มี ข่าวสารอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย มองออกไปก็เห็นแต่ความมืดกับน้ำสภาวะแบบนี้มันบั่นทอนจิตใจคนได้เร็วมากจริง ๆ ค่ะ
เหมือนกับว่าความหวังมันค่อยๆ จมหายไปพร้อมกับระดับน้ำที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ และในสภาวะที่มันเปราะบางถึงขีดสุดแบบนั้น พอมีความรู้สึกว่าการช่วยเหลือมันช้า หรือบางทีเห็นเรือกู้ภัยพายผ่านหน้าบ้านไปแต่ไม่ได้แวะ คือเขาอาจจะต้องไปช่วยเคสที่ฉุกเฉินกว่า แต่ความรู้สึกน้อยใจ ความโกรธ ความกลัวว่าจะถูกทิ้ง อารมณ์พวกนี้มันสามารถปะทุออกมาเป็นการกระทำที่รุนแรงได้เลย มันอาจจะไม่ใช่ความเกลียดชังทีมกู้ภัยโดยตรง แต่มันคือการระเบิดออกของความสิ้นหวังที่มันอัดอั้นมานาน
พอได้ฟังแบบนี้แล้วผมว่าคำถามแรกที่เราต้องตอบให้ได้เลยก็คือ เขต แปด ที่ว่านี้เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือที่ไหนกันแน่ครับ เพราะฟังดูแล้ว ยังไงก็ไม่ใช่ชื่อเขตตามทะเบียนบ้านแน่นอน
ไม่ใช่เลยค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญแรกเลย เขต แปด ไม่ใช่ชื่อในแผนที่ของทางราชการ แต่เป็นชื่อที่คนหาดใหญ่เขาเรียกกันเองจนคุ้นเคย ถ้าจะให้ระบุตำแหน่งชัดๆนะคะ พื้นที่นี้ก็คือย่านถนนราชอุทิศ ตั้งแต่ตรงแยกสะพานดำ ยาวไปจนถึงโซนที่เรียกกันว่าหันษาเลยค่ะ เป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่มาก แล้วก็เป็นย่านการค้าที่สำคัญของเมืองด้วย
พอพูดว่าเป็นย่านการค้าสำคัญ ภาพที่เห็นเลยคือตึกแถว ร้านค้าต่างๆ ที่มันอัดแน่นกันอยู่ในพื้นที่นั้นเลย
ความหนาแน่นนี่แหละค่ะ คือ keyword ของพื้นที่นี้เลย เป็นทั้งจุดแข็งทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนที่ร้ายกาจมาก เวลาที่ต้องเจอกับภัยพิบัติทางน้ำ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้น ผมยังคาใจเรื่องชื่ออยู่เลยครับ ในเมื่อมันไม่ใช่ชื่อทางการ แล้วทำไมคนทั้งเมืองถึงเรียกตรงนี้ว่าเขต แปด เหมือนกันหมดเลยล่ะครับ ชื่อนี้มันมีที่มายังไง
ที่มาของมันก็น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็สะท้อนประวัติศาสตร์ของเมืองได้ดีด้วย ชื่อนี้ต้องย้อนกลับไปในยุคที่ยังเป็นองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยอยู่เลยค่ะ
อ๋อ องค์การโทรศัพท์
ใช่ค่ะ ในสมัยนั้นเนี่ย องค์การโทรศัพท์เขาจะแบ่งพื้นที่ให้บริการเป็นเขตเขตไป เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลสายโทรศัพท์ แล้วย่านถนนราชอุทิศตรงนี้ ก็บังเอิญอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบขององค์การโทรศัพท์เขต แปด พอดี
เดี๋ยวสิครับ นี่หมายความว่าชื่อเรียกพื้นที่น้ำท่วมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของหาดใหญ่ มีจุดเริ่มต้นมาจากการแบ่งโซนบริการโทรศัพท์บ้านในอดีตอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เวลาช่างหรือเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ ชาวบ้านก็เกิดความคุ้นเคย ก็เรียกพื้นที่ตามหน่วยงานที่เข้ามาดูแลไปเลย ชื่อเขต แปด ก็เลยค่อยๆซึมซับ แล้วก็ถูกเรียกต่อๆกันมา จากรุ่นสู่รุ่น จนมันกลายเป็นชื่อที่ทุกคนเข้าใจตรงกันไปเอง โดยที่คนรุ่นหลังๆ อาจจะไม่รู้ที่มาแล้วด้วยซ้ำ
ไม่น่าเชื่อเลยครับ แค่การแบ่งเขตของหน่วยงานในอดีต กลายมาเป็นชื่อที่เหมือนกับกำหนดชะตากรรมของคนทั้งย่านในยุคนี้ไปได้ มันเหมือนเงาของอดีตที่ยังทาบทับอยู่บนแผนที่ภัยพิบัติในปัจจุบันเลยนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าภูมิศาสตร์ในความรู้สึกที่เชื่อที่คนใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวัน มันมีอิทธิพลมากกว่าชื่อทางการไปแล้ว แล้วในกรณีเนี้ยชื่อเขต แปด ก็ผูกติดกับภาพจำของพื้นที่น้ำท่วมรุนแรงไปโดยปริยาย
ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญข้อต่อไปพอดีเลยครับว่า ทำไมทุกครั้งที่หาดใหญ่เจอน้ำท่วมหนักๆ ชื่อของเขต แปด ถึงต้องขึ้นมาเป็นพื้นที่อันดับต้นๆ ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงและก็นานที่สุดเสมอเลยครับ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ที่นี่มันเปราะบางขนาดนั้น
ถ้าเราเอา keyword ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้คือคำว่าความหนาแน่นมาวิเคราะห์จะเห็นภาพชัดเลยค่ะ ความเจริญของย่านนี้ทำให้การสร้างตึก สร้างบ้าน สร้างถนนคอนกรีตแบบอัดแน่นเต็มพื้นที่ไปหมด ซึ่งสิ่งปลูกสร้างพวกนี้แหละค่ะที่กลายมาเป็นตัวการสำคัญ
หมายความว่าการพัฒนาเมืองที่เรามองว่าเป็นความเจริญ มันกลับกลายเป็นตัวสร้างกำแพงขังน้ำไว้กับตัวเองเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เรามองได้เป็น สอง ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ หนึ่ง คือสิ่งปลูกสร้างที่มันเยอะมากเนี่ย มันเข้าไปแทนที่พื้นที่ว่างหรือทางระบายน้ำตามธรรมชาติจนเกือบหมด พอมวลน้ำก้อนใหญ่มันทะลักเข้ามามันไม่มีทางไป ไม่มีที่ให้ซึมลงดิน ก็เลยถูกบีบให้อยู่บนถนน แล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
แล้วปัจจัยที่สองเลยครับ
ปัจจัยที่ สอง คือผลที่ตามมาค่ะ พอน้ำเข้ามาแล้ว มันจะออกได้ช้ามาก สภาพของเขต แปด ที่มีตึกสูงๆขนาบสองข้างทางทำให้พื้นที่ตรงกลางมันกลายเป็นเหมือนแอ่งกระทะ หรืออ่างเก็บน้ำคอนกรีตขนาดใหญ่ น้ำที่ท่วมขังอยู่ก็จะถูกบล็อกไว้ด้วยตึกพวกนี้ทำให้ระดับน้ำลดลงช้ากว่าพื้นที่อื่น ๆ ที่โล่งกว่ามาก นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขต แปด ถึงจมน้ำนานกว่าที่อื่นเสมอค่ะ
นึกภาพตามออกเลยครับ แต่มันก็เป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะครับ เพราะในอีกมุมหนึ่ง การสร้างเมืองให้แน่นมันก็จำเป็นทางเศรษฐกิจ มันพอจะมีทางที่เราจะสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตกับการระบายน้ำที่ดีได้ไหมครับ
นั่นคือโจทย์ใหญ่ของการวางผังเมืองยุคนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะกับเมืองเก่าที่โตมานานแล้วแบบหาดใหญ่ การจะรื้อเพื่อสร้างระบบระบายน้ำใหม่ทั้งหมดเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือ พัฒนาระบบเตือนภัยให้ดีที่สุด วางแผนอพยพคนล่วงหน้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า ลักษณะทางกายภาพของเขต แปด ได้กลายเป็นปัจจัยเสี่ยงถาวรของเมืองไปแล้ว
พอเราเข้าใจทั้งมิติทางกายภาพ แล้วก็มิติทางความรู้สึกของผู้คนแล้ว ผมว่าเรื่องราวของเขต แปด ครั้งเนี้ยมันบอกอะไรเรามากกว่าแค่ข่าวน้ำท่วมหรือดราม่ารายวันแล้วล่ะครับ มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่สะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ใช่เลยค่ะ เหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแม้จะดูเป็นเรื่องของอารมณ์ แต่ในภาพใหญ่มันคือสัญญาณเตือนที่ดังมาก มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของชุมชนเมืองขนาดใหญ่เวลาที่ต้องเจอกับภัยพิบัติซ้ำๆ มันบังคับให้เราต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจังในหลาย ๆ มิติพร้อมกันเลยค่ะ
มิติที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ พอจะขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
มิติแรกเลยก็คือเรื่องการจัดการภัยพิบัติโดยตรงเลยค่ะ เราต้องถามว่าแผนรับมือหรือระบบระบายน้ำในพื้นที่เมืองที่มันแน่นขนาดนี้ มันมีประสิทธิภาพพอแล้วหรือยัง การเติบโตของเมืองมันวิ่งเร็วนำหน้าการวางแผนป้องกันภัยพิบัติไปไกลแค่ไหน
ซึ่งพอมาดูสภาพของเขต แปด ที่เต็มไปด้วยตึกกับคอนกรีต ก็เหมือนกับว่าการวางผังเมืองในอดีตอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้เท่าที่ควร หรืออาจจะคาดไม่ถึงว่าเมืองจะโตเร็วขนาดนี้หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ และนั่นก็นำไปสู่มิติที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสื่อสารในภาวะวิกฤต ในวันที่ทุกอย่างมันถูกตัดขาด การสื่อสารคือหัวใจที่สำคัญที่สุด การที่ชาวบ้านไม่รู้ว่าความช่วยเหลือจะมาเมื่อไหร่ หรือเข้าใจผิดว่าถูกทอดทิ้ง มันสร้างสุญญากาศทางข้อมูลข่าวสารขึ้นมา ซึ่งความกลัวกับความตื่นตระหนกจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นทันทีเลยค่ะ
จริงด้วยครับ ในภาวะแบบนั้น ข่าวลือมันแพร่ได้เร็วกว่าความจริงเสมอเลย การสื่อสารที่ชัดเจนและสม่ำเสมอจึงสำคัญมากๆ เพื่อให้ผู้ประสบภัยรู้สึกว่าพวกเขายังอยู่ในการรับรู้ไม่ได้ถูกลืม
และนั่นก็เชื่อมมาถึงมิติที่สามค่ะ คือมิติของการช่วยเหลือฉุกเฉิน เราจะทำยังไงให้การช่วยเหลือเข้าถึงคนได้ทั่วถึงและเร็วที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้ทีมผู้ช่วยเหลือปลอดภัยด้วย เหตุการณ์ที่เขต แปด เป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะคะ ว่าความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก็สำคัญมาก เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ปลอดภัย การช่วยเหลือทั้งหมดก็จะหยุดชะงักลงทันที
มันทำให้ต้องคิดถึงเรื่องการจัดลำดับความสำคัญในการช่วยเหลือด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายมาก
แน่นอนค่ะ และนั่นคือมิติสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญที่สุด และมักจะถูกมองข้ามไป คือมิติทางความรู้สึกของประชาชน เราต้องไม่ลืมที่จะทำความเข้าใจสภาวะจิตใจของคนที่กำลังอยู่ในวิกฤต พวกเขากำลังเจอกับความสูญเสีย ความเครียด ความกลัวอย่างหนัก การกระทำที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลในสายตาเรา อาจจะมีเหตุผลที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งภายใต้แรงกดดันมหาศาลของพวกเขาจะได้ค่ะ
บางทีเราอาจจะมุ่งไปที่การช่วยเหลือทางกายภาพมากไปหน่อย เช่น แจกของ อพยพคน จนลืมไปว่าการเยียวยาทางใจ หรือแม้แต่แค่การสื่อสารเพื่อให้เขารู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ ก็เป็นความช่วยเหลือที่จำเป็นไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ดังนั้นการทำความเข้าใจที่มาและลักษณะเฉพาะตัวของเขต แปด จึงเป็นเหมือนกุญแจที่ไขไปสู่ภาพรวมทั้งหมด มันช่วยให้เราเห็นว่าทำไมการวางแผนรับมือ การสื่อสาร การช่วยเหลือ และการเยียวยาในพื้นที่แบบนี้ ถึงต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบ และใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะมันมีปัจจัยที่ซับซ้อนทั้งทางกายภาพ และจิตใจซ่อนอยู่เยอะมาก
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ได้ว่า อย่างแรก เขต แปด ไม่ใช่ชื่อเขตการปกครอง แต่เป็นชื่อทางประวัติศาสตร์ที่เกิดจากความคุ้นเคยของผู้คน สอง คือ ความหนาแน่นของเมืองที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญ กลับกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ที่นี่เป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมรุนแรง และสุดท้าย ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนไม่กี่คน แต่มันเป็นภาพสะท้อนของปัญหาเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้ง ทั้งเรื่องการวางผังเมือง การสื่อสารในภาวะวิกฤต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการทำความเข้าใจสภาวะจิตใจของคนที่กำลังเปราะบางที่สุด
สิ่งที่น่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะ ก็คือชุมชนที่ถูกเรียกชื่อตามเขตบริการของหน่วยงานในอดีตอะกำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าในยามวิกฤต เขตที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่เขตการปกครอง แต่มันคือเขตแดนที่มองไม่เห็นของความอดทน และเขตแดนของความไว้วางใจระหว่างผู้ประสบภัยกับทีมช่วยเหลือ คำถามสำคัญที่เหตุการณ์ครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราจึงไม่ใช่แค่ว่า เราจะจัดการกับน้ำท่วมในอนาคตได้อย่างไร แต่คือเราจะบริหารจัดการเขตแดนที่เปราะบางทางความรู้สึกนี้อย่างไร ในวันที่ภัยพิบัติครั้งต่อไปมาถึงอีกครั้ง